กราบสบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องสองสาวบัวไลพบพ้อกันยามเที่ยงเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีป่าลุง
กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวได้เผ็ดตัวได้บ่เผ็ด
โอ้ยสำคัญเพิ่นเลย
บ่
ข้าวเที่ยง
สบายดีป่าลุงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่มี่เด้อฝากติดตามช่องแม่มี่เด้อ
สบายดีป่าลุง
สโลสเลมาแต่ทางไหนเนาะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้
สบายดีปะล่ะ
อตำซั่ว เมียวมาเด้อเมียว
อืม
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ กินข้าวตำซั่วพี่น้อง
แม่ปลาหรือเปล่า
ตำซั่วแซ่บๆ
ตำมั่วตำซั่ว
สองขกไปเลย
ตัวไผตัวมันเด้อ ไปเบิดก็เบิดเด้อ
ไปเบิ่งให้กูให้ยาวะ
อ่า
ข้าวอื่นแซ่บเนาะ ข้าวเก่า ข้าวไก่มันแซ่บ เด็กๆฮะก็เลิกมาจากโรงเรียน เลย มาซื้อตำซั่วมาให้ ถูกกิน เด้อพี่น้องหมกจอมเด้อพี่น้องเด้อ
ของอันนี้นะ ของเฮานั้นมีต้นหนึ่ง
แซ่บไหม
ของดีมี
มัน
ก็
ไม่ใช่กรอบๆมันหวาน
เก็บไว้เฮ็ดแนว <laughs> มีต้นเดียวเนาะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย ห่านเก่าห่านเดิมพี่น้อง61นั่น61นั่น40 บาทพี่น้องเอ้ย
ก็เรียกว่าหาเก่าหันเดิมของเจเดียวคนผู้งาม
น้องเจยิวคนงามคือเก่า มาเด้อกินข้าวมาเด้อมิวกินข้าวเด้อ ลุงกินข้าว
สวัสดีพี่น้อง
อย่ามาไหมครับ
ตู้กับตู้
เอาที่เขาห้องเด็ด
น่ะ
บ่แม่นเขาห้อง เขาห้องบุเนียวแล้วนี่
แซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาสั่งบ่เผ็ดเด้
ลงมาแล้วเขา
เขาลงติด
เขาสั่งบ่ได้เผ็ด พ่อคือเจ๊ยืดเผ็ด กินผักหลายๆ จะมีประโยชน์ค่ะ มันแซ่บเนาะ
แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บ แซ่บก็แซ่บ กินบ่ปาก
ก็มีตีนใส่แฮงเตะปากบ่ออก
ตีนเตะปาก
แฮงเตะปากบ่ออก อันจะตีนไก่
เอาบ่ เยอะ เอาบ่ตีนเตะปาก
เอา
ตัดเอาผม
พี่เป็นยังปาน
พอออกมาก่อน เออ พาพอออกมาก่อนจะเอา
ซุกได้
ซุกก่อน ตีนบักใหญ่แฮงด้วยมือก็บ่
คืออันนี้ก็
เอามา
ยายเอามากัน นี่ค่ะคุณ มันหอย มันอ่อน เออ มีแนวเนาะ มันหอย พ่อแม่ยังบ่ทันมา มันยากคือซี่ มาเพิ่นกินนำหลัง พอมีอย่าไปเปิดหูเปิดตาพี่น้องเอ้ย จักสิเปิดฮอดไส ยังบ่ได้มาอยู่
น้องเจ้าว่าไปเฮิงเจ้าสงสัยสิโทรอันโทรเงียบไปเที่ยวกับห้องพี่น้อง
บ่มีค่าห้อง
ไปเฮิงเลยพี่น้องเอ้ย
มีเงินจ่ายค่าห้อง
บ่มีเงินจ่ายกับห้อง ก็น้ำพ้นหนาวเพิ่น น้ำพ้นหนาวคือเพื่อนบอกให้ส่งกลับขึ้นมาเลย
แต่ก็เป็นภาษาเสี่ยว ร้านเคยเสี่ยวไปนำ เพิ่นแห่งเป็นคนมารถอยู่ ไม่ เจ้าว่ามารถมาล่าง
เดี๋ยวมา นอนหามื้อเถอะมันพึ่งตัวได้
เมารถ
บอกแล้วแบบเอาห้างไม่หลุดห้างซื้อแล้วมันก็เรื่องเนาะ ยกมาเลยเขา เบอร์ ตื่นนะคะ
ไม่เลย
เกินไป
เอาเจาะก็เจาะเนาะ เจาะเนาะ
โจ
ใช่ ใช่จอกพ่อใหญ่ว่าจอก
นี่ในเสานี่
ในเสานี่ฮะ
คือกลายเป็นนี่ตัวบน
ไม่ใช่
นั่นแหละ
ไปทดลายเลย เพราะว่าหยังมันสิบดก่อนเด้เขาเอาเจอบดจานพระจันทร์มันยา
อิ่มแล้วก็ยาเลย
หมูหน่อยรถเขาสวนหลายจนเมื่อย
ชดเทอเซ็ตเนาะ
หืม
งัวน้ำ งัวหน่อยแดง เขาสวนเขาทำบักตู้ขวดตัดน้ำอื่น
ตู้ใส่อีกเลย
ชวนทำนะ เอาเลย
ตู้ตัวไหน
ไม่ได้เอาห้อนไปเด้อ
บอก
กินแถวกูว่า
หัวตัวนั้นมันเป็นหยังมัน
เขาบักตู้
ตู้กลางหันบ่
เนาะ
จังหอยมันลอยไปใส่เบิด
บ่
มันลอย
เขาน้ำบักตู้
ยาย
ตู้กลางนะ
หอยอันนี้ก็บ่มีคือกันแหล้ว
เอากูว่า
อืม
กูตัดน้ำอื่น
เจ้างัวไปแล้ว อ่ะ อัดขังนี่ไปเขาขังนั่น มา
มันบ่ได้เขาหม้อตู้เขา
อืม
ไหลจนเมื่อย
อยากกินหมักหมูเย็นหวานเย็นๆเนาะ
อืม อ่ะมันแก่
แต่ใจอยู่เน่งเลยดูหัว
มันไม่ มันเงินซื้อน้ำหมักจับ
พออยากหนิ่งอะ
เดี๋ยวดูอ่ะ
อยากหนิ่งเห็นผู้อ่างเงินกับบ่มีไม่กับบ่มีพี่น้องเอ้ย
จานมันเป็นอะไร
ขนาดสั่งบ่เฮ็ด ยังพักกันห้องคันไห
เราเจอจะเป็นวัด
เอาหมกกวนมาแม่
ไหน
เอาหมกกวน
ไหนไหน
ทุ่งยางทุ่งประตู
เรือนนี้
เงินไทย
เรือนนี้
ให้หมดไปเนี่ยประตูเงินไทย
ไปเลยพี่น้อง
ก็เปลี่ยนสถานที่กัน
ไปเลยพี่น้อง พักกะสีล่าเลยพี่น้องอยู่ดีแม่หมดทุกคนทุกคนกินหนาพอกัน
เปลี่ยนสถานที่นะ
ง่ายหมองบ่ต้องเจอง่ายหมองเด้อพี่น้องเมือง
ใหม่อย่าลืม
บ่ให้
อิ่มแล้ว
ง่ายหม่องก็เดียวอีก
มันซัก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่องสาวบัวไลเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่สบายด
เดี๋ยวีดีพี่น้อง
สบายดี